หวานไหมหวานหวาน
ชิมนิดนึงนิดนึง
หวาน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 จัง
จ้ะหวานหวานจ้ะ หวานไหม
เก่งจังเลย
อร่อยไหมคะ
เลย
อร่อยค่ะ
อร่อยหม่ำอีกนะ
หม่ำตุน
หม่ำตุนก็หม่ำได้เลยค่ะ
หม่ำอาหม่ำสิ
มาจะ
<laughs> ป๊าป๊าหม่ำสิ
มีหม่ำไหม อ่ะ ป๊าป้าป้อน งั้นน้องเนียป้อนหม่าม้าหน่อย ป้อนหม่าม้าด้วย ให้หม่าม้าชิมไหม อ่ะหม่าม้าชิม
เนี่ยหม่ำเชอรี่ไหม
ที่
เดี๋ยวเล่นหน่อย
เอ้าอย่าถ่ายอยู่
ถ่ายวิดีโอแล้วเหรอ จริงอ่ะ
อันนี้หม่ำเชอรี่ค่ะ
ยัง
อุ้ย <laughs> เนี่ยหม่ำอย่าไปหม่ำก้านมันหม่ำอีกด้านหนึ่งค่ะ
เดิน
เป็นไงคะ
น้องเนี่ยไม่ชอบหม่ำครีมแน่ๆเลยป๊าป๊าเอาครีมอ๋อชอบหม่ำอยู่ใช่ไหม
หวานไหม
หวานไหมหวาน
หวานหวานไม่เอาใช่ไหมคะ
<laughs> อ่า แล้วจะเจ้ากินไหมเนี่ยนี่สตรอเบอรี่ค่ะ
น้องเนี่ยกินอะไรได้บ้าง
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ค่ะ
แม่
เอาไหมคะ
หันหน้าหนี
นี่กรอบๆค่ะเนี่ยกรอบๆอ่ะ กรอบๆไหม
อันเนี้ยไม่ต้องหม่ำแล้วเนี่ยหันมาดูการ์ตูนสิหูแหว่งแล้วอ่ะ
เอามากินด้วย
หูแหว่งแล้วอ่ะ